ข้อความภายในตัวตนของคุณที่อยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใด ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยค่ะ หากตอนนี้คุณกำลังรู้สึกผิดหวัง เสียใจ เศร้าใจกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง แต่ตัวคุณก็เข้าใจดีว่ายังไงมันก็ต้องเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงอารมณ์ตรงนี้ไปได้นะคะ คุณควรที่จะกลับมาเยียวยาหัวใจของคุณด้วยการหลบหนีจากเหตุการณ์ตรงนี้นะคะ กลับไปอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัยค่ะ กลับไปอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกมีความสุข คุณสบายใจที่สุด ที่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีแต่คนรักคุณและคุณก็รักเขานะคะ มันจะทำให้ตัวคุณนะคะ สามารถที่จะเพิ่มพลังในใจของคุณได้ค่ะ จะสามารถเยียวยาหัวใจของคุณ ให้คุณมีความเข้มแข็ง ให้คุณแข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วตัวคุณก็จะสามารถกลับไปเอาชนะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ